เงินที่ถูกหักแต่ละเดือนกับยอดบำนาญที่ประกันสังคมจะจ่าย คิดเป็นเท่าไหร่ วันนี้ผมมีตารางให้ดูครับ สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธชัยดี ผมเคยทำตารางฐานค่าจ้าง เพื่อคำนวณออกมาเป็นบำนาญออกมาแล้วสองคลิปนะครับ แต่คราวนี้ก็มีปัญหาอีกแล้วครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้จริงๆว่าฐานค่าจ้างของตัวเองที่ใช้ในการคำนวณหักเงินสมทบเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าบางคนมีรายได้หลายตัวเหลือเกินครับ เป็นเงินพิเศษค่าโน่นค่านี่นะครับ รวมกันเข้ามาบางบริษัทเนี่ยโอ้โห เกือบสิบค่าด้วยกันนะครับ มารวมกันก็เลยไม่รู้ว่าเอาตรงไหนมารวมกันบ้างนะครับ จริงๆถ้าเราถามบริษัทบริษัทเขาก็บอกได้นะครับ แต่บางคนมาดูเองก็อาจจะงง คราวนี้ผมก็เลยทำตัวนี้ออกมาครับ เอาตรงนี้เลยดีกว่า ก็คือเงินที่เราถูกหักแต่ละเดือนนี่แหละ ดูว่าเราถูกหักเท่าไหร่ แล้วเราจะได้บำนาญเท่าไหร่ครับ เราไปดูตารางกันเลยนะครับผมชี้แจงเกี่ยวกับตารางนิดนึงนะครับ ก็เช่นเคยครับ อะไรที่ผมตีออกมาเป็นตารางของทุกคลิป มันจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกคนครับ มันจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ค่าจ้างนิ่งจริงๆครับ สำหรับที่บอกว่านิ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องนิ่งตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ แต่ขอให้นิ่งใน ห้า ปีสุดท้ายหรือว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่านั้นก็เป็นใช้ได้ครับ แต่ถ้าของใครที่ไม่นิ่งครับ บางเดือน สองร้อย บางเดือนถูกหัก สามร้อย บางเดือนกลับมา สองร้อยห้าสิบ บางเดือน สามร้อยห้าสิบ อย่างนี้ก็อาจจะไม่ตรงครับ แต่ท่านก็อาจจะดูเพื่อประมาณการได้ครับ แต่สำหรับใครที่ค่าจ้างนิ่งตลอดครับ สมมุติว่าคนค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเดือนไม่เคยน้อยกว่านั้นเลย ก็จะถูกหักเงินสมทบอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ท่านนิ่งแบบนี้ตลอด หกสิบ เดือนสุดท้าย ท่านสามารถดูตารางนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ สมมุติว่าถูกหัก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาททุกเดือนในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าท่านสมทบในส่วนชราภาพมาทั้งหมด สิบห้า ปีครับ ก็จะได้บำนาญอยู่ที่ สามพัน นี่ครับ ดูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสมทบทั้งหมด สิบหก ปีก็ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆครับ ผมทำไปสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี ใจจริงผมอยากทำยาวไปนู่นแหละครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี เพราะในอนาคตมันก็จะ มีตัวเลขแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่คราวนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นว่ามันจะตัวเล็กนะครับ ก็เลยเอาแค่ ยี่สิบห้า ปี เท่านี้ก่อนนะครับ วิธีการดูก็แบบนี้นะครับ แบบที่ผมบอกก็ดูที่ว่าเราถูกหักเงินสมทบเดือนละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูว่าเราส่งทั้งหมดกี่ปีนะครับ สิบห้า ปี สมมุติ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สิบห้า ปีก็ได้ สามพัน นะครับ หรืออ่ะ สี่ร้อย อ่ะ ตรงนี้มันจะมีขั้นนะครับ สี่ร้อย สิบห้า ปีเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าใครตาลายก็ดูแถบสีได้นะครับ ผมแบ่งเป็นแถบสีสลับกันเพื่อให้รู้ว่าแถวไหนมันตรงกับแถวไหน เพราะว่ามันมีตัวหนังสือตรงนี้ขั้นนะครับ ก็หวังว่า คงจะทำให้บางคนพอประมาณการได้ แล้วก็สำหรับคนที่ค่าจ้างนิ่งนะครับ ไม่มีขึ้นมีลงนะครับ เป็นค่านี้ตลอดถูกหักเดือนละเท่านี้ตลอด ท่านสามารถดูได้โดยสมบูรณ์แบบครับ แล้วก็ตารางนี้ผมไม่ได้ทำดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ เพราะ ตัวอักษรผมทำมาน่าจะ มองดูชัดเจนพอสมควรครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วย แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ